สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ถกสนั่นโซเชียลหลังเกิดกระแสเห็ดเข็มทองทานดิบได้ไหมพร้อมเฉลยแล้ว เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสอย่างมากและเป็นที่ถกเถียงกันเรื่องเห็ดว่ากินได้หรือไม่เมื่อมีสมาชิกในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภครายหนึ่งได้เผยเรื่องราวว่าเห็ดเข็มทองทานดิบได้ไหมอะคะร้านสลัดแห่งหนึ่งเสิร์ฟมาแบบนี้สอบถามทางร้านแจ้งว่าเป็นเห็ดออร์แกนิกทานได้แต่ search ในเน็ตเบื้องต้นระบุว่าเป็นพิษค่ะอัปเดตข้อมูลหนึ่งได้ inbox สอบถามเพิ่มทางร้านได้แนบไฟล์เอกสารนี้มาว่าทานดิบได้แต่โดยส่วนตัวจากที่ค้นหามีทั้งทานดิบได้และไม่ได้แต่ทุกแหล่งก็ไม่แนะนำให้เด็กและสตรีมีครรภ์รับประทานเพราะเสี่ยงที่จะปนเปื้อนอัปเดตข้อมูลสองทางร้านได้ส่งรูปวิธีการล้างผักมาให้ดูค่ะทางร้านล้างอย่างพิถีพิถันเจ็ดขั้นตอนมีการล้างผ่าน ซี โอ ทรี ต่างๆมากมาก่อนเสิร์ฟลงจานค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บริโภคแต่ละท่านนะคะว่าอยากทานดิบหรือสุกเลยเสนอแนะกับทางร้านให้มีการเขียนระบุในเมนูว่ามีเห็ดเข็มทองดิบผสมหรือให้พนักงานแจ้งลูกค้าว่าจะเอาหรือให้พนักงานแจ้งลูกค้าว่าจะให้เอาออกหรือปรุงสุกเพราะส่วนตัวก็ยังไม่กล้าเสี่ยงทานเห็ดดิบค่ะรอข้อมูลที่น่าเชื่อถือยืนยันว่าทานดิบได้ค่ะท่ามกลางเหล่าสมาชิกเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นกินดิบรสชาติไม่ได้เลยนะคะอีกคอมเมนต์บอกว่าจริงๆผักดิบก็ไม่ควรกินครับถึงจะปลูกเองล้างเองก็ยังเสี่ยงอยู่ดีอีกคอมเมนต์บอกว่าเราไม่กินดิบค่ะอีกคอมเมนต์บอกว่าเห็ดทุกชนิดไม่ควรกินดิบระวังเป็นพิษนะคะอีกคอมเมนต์บอกว่าไม่ควรกินดิบค่ะอาจติดเชื้อแบคทีเรียอยากให้เจ้าของร้านรู้จังเขาจะได้ปรับปรุงไม่งั้นเหมือนกับดักเวลาใครจะเป็นผู้โชคร้ายติดเชื้อขึ้นสมองล่าสุดทางด้านอาจารย์เจตได้อธิบายทางเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตโดยบอกว่าเรื่องนี้โดยภาพรวมแล้วก็ถูกทั้งสองฝ่ายครับคือเห็ดเข็มทองหรือเอโนกิมัชรูมนั้นสามารถนำมากินดิบได้เหมือนพวกผักสลัดอื่นๆแต่มีข้อควรระวังโดยเฉพาะเรื่องความสะอาดและเชื้อโรคปนเปื้อนและถ้าทำให้สุกเอาไปใส่ซุปเอาไปผัดน่าจะอร่อยกว่ากินดิบครับประการแรกคือเห็ดเข็มทองนั้นไม่ได้น่ากลัวเท่ากับพวกเห็ดพิษมันเป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่มีการนำมาเพาะเลี้ยงและบริโภคมานานแล้วไม่ต่างอะไรกับเห็ดชนิดอื่นๆเช่นเห็ดฟางเป็นต้นจึงไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะรับสารพิษตามธรรมชาติอย่างพวกเห็ดพิษที่ไปเก็บกันมากินสุ่มสี่สุ่มห้าแต่แน่นอนว่าเห็ดเข็มทองและเห็ดชนิดอื่นๆนั้นถ้าเอามากินดิบๆจะพบว่าทั้งรสชาติกลิ่นและเนื้อสัมผัสก็ไม่ได้ดีไม่ได้อร่อยไม่ได้หอมเท่ากับที่ทำให้สุกแล้วจึงมักจะไม่เป็นที่นิยมทานกันและที่จะต้องระมัดระวังก็คือความสะอาดเพราะเห็ดดิบอาจจะมีการปนเปื้อนของดินที่ใช้ปลูกของเชื้อโรคที่ติดมากับการเจริญเติบโตของเห็ดรวมไปถึงสารเคมีอื่นๆที่อาจจะบังเอิญติดมาด้วย จึงต้องนำไปล้างให้ทั่วถึงล้างน้ำไหลผ่านนานๆเพื่อนำสิ่งสกปรกเชื้อโรคและสารเคมีถ้ามีออกไปก่อนจึงจะนำมารับประทานเหมือนกับผักสลัดอื่นๆได้ในกรณีของเห็ดเข็มทองก็มีการเตือนกันเป็นพิเศษว่าไม่ได้แนะนำให้ผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี คนท้องหรือคนที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันอ่อนแอกินเห็ดเข็มทองดิบเพราะมีโอกาสที่เห็ดชนิดนี้จะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียกลุ่มลิสเทอเรียที่อาจทำให้เกิดการไม่สบายอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้โดยสรุปแล้วผมจึงแนะนำให้กินเห็ดรวมทั้งเห็ดเข็มทองในแบบที่ทำให้สุกแล้วจะดีกว่ากินดิบๆครับเพราะทั้งเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยของอาหารและได้คุณค่าทางอาหารมากกว่าด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ